ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกับแฟนคลับ FC สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ที่กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้งัวแม่ลูกมาใหม่ครับพี่น้องเด้องามๆครับแม่สดลูกสวยแม่ลูกแรกครับพี่น้องเด้อ ลูกเด็ดอีหลีว่ะ ลูกเดือนกว่า หนังกำลังแตกพี่น้องมือเรื่องกำลังย้อนครับครับพี่น้องเบิ่งเลย นี่ครับแม่ลูกแรกเด้อครับ ความสูงแม่135บวกลบครับพี่ จังเบิ่งหน้าเขาอยู่ครับห่วงลูกแน่จังน้อยก็บ่ไปหยังธรรมดาพี่น้องเด้อบ่แล่นใส่คนดอก คอยจับคอยบายเอา กับดังก็อยากแข็งจังน้อยอยู่ก็บ่ไปหยังดอก มีหมูปล่อยใส่หมูแล้วก็แล้วครับพี่น้องรับประกันแข้งขาให้15มื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวเดือนกว่านะครับ เฮ้ย หนังกำลังแตกพี่น้องเอ้ยดูเรื่องกำลังย้อนครับ หน่อย ไปไปนี่ครับเบิ่งลูกสาวงามครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไว้เจ็บครับพี่น้องนะ <laughs> ขอบตาดำบันหมีแพนด้าครับนี่เบิ่งแม่ครับ นี่แม่สด ลูกสวยครับ อันไหนปะ เนี่ยน่ารักครับพี่น้องเปิดราคาไป14,500แล้วครับด่วนๆเลยครับ หมู่บ้านผู้ใดบ่ท่านก็ได้ถามหาแม่ลูกหลายครับ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน กับผู้ใดโทรก่อนใดก่อนครับ14,500ครับนี่ คือว่าสุดคุ้มครับพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ยใหญ่เป็นหนาครับลูกสาวงามครับเป็นลูกพ่อหลอดอยู่นี่ครับ นี่แต่บ่รู้ว่าลูกพ่อใดบ่อยากอ้างหรอก เดี๋ยวคันอ้างมาก็ถามว่าพ่อนั่นพ่อนี่อยู่ไสใบไผหลอดอีกถามหาหลอดหาใบอีกโอ้ยผมบ่อยากนั่น ซื้องัวเอางัวครับไปถามหาหลอดหาใบแต่เมื่อเขาบ่ได้สนใจหรอกครับ ราคางัวซ้ำนี่ครับ มันบ่แม่นสมัยเก่าครับที่เอามาอ้างกัน นี่ครับ แม่สาวครับนี่ งามๆครับเนี่ยหนังดีความสูง135บวกไปหา140กับขาเงาได้เครื่องดำเครื่องโบดครับ นี่คอขาดำหูดำเต็มใบพี่น้องเด้อเบิ่ง เปิดราคาไว้12,000ครับนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์17-18 เดือนครับ เที่ยวเขาปีใหม่นี่ได้ทับเลยครับนี่ งามๆนี่ครับพี่น้องเอา ไปเบิ่งแตะเช้าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิไปธุระ ขอนแก่นบ่มีเวลานี่ เที่ยงดีหรอกนะ เนี่ยหนังมีเรื่องย้อนต้นดีครับพี่น้อง12,000เอาด่วนๆเลย แม่ลูกนี่14,500ครับ นี่ พี่น้องเรื่องนกท่าเด้อกันมากอีกก็โทรหาครับ กับพี่น้องเมืองย่างโคราชเด้อครับ นี่ ว่างก็โทรหาอยู่ประท่านครับพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ